สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีปีใหม่นะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องวันขึ้นปีใหม่ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าในวันขึ้นปีใหม่นะคะ เขาทำอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ เชิญเลยค่ะ
มกราคมแล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ เย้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  <laughs> กุ้งกิ่งตั้งใจรอวันนี้ค่ะ วันที่จะได้มาสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนใครในรายการ นิทานสนุกกับกุ้งกิ่ง วันพิเศษแบบนี้ กุ้งกิ่งมีนิทานสนุกสนุกมาฝากทุกคนแน่นอนค่ะ นอกจากจะมีนิทานมาฝากแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากมาปาร์ตี้ที่บ้านกุ้งกิ่งมากันได้เลยนะคะ เพราะวันนี้ที่บ้านของกุ้งกิ่งจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่ค่ะ ญาติๆของกุ้งกิ่งก็จะมาร่วมงานด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่เตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย ถ้าเพื่อนๆมา รับรองว่าจะต้องประทับใจแล้วก็อิ่มอร่อยสุดๆเลยค่ะ <laughs> ในระหว่างนี้เราไปสนุกกับนิทานกันก่อน จากชุดเทศกาลแสนสุข เรื่องกุ้งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ ไปชมกันเลย
กุ๋งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลอง ส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งข้าวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมัน ตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกล มาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำ สำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญ วันปีใหม่ กุ๋งกิ่ง ยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่สามสอง พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ่งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร วันปีใหม่แล้วค่ะ เพื่อนๆตั้งใจจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองและคนที่เรารักกันบ้างคะ กุ๋งกิ่งนะ จะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ช่วยทำงานบ้านเท่าที่เราทำไหว ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากทำอะไร เล่าให้กุ๋งกิ่งฟังบ้างนะ